เสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางรำ500 นางครับรำถวายองค์พระแม่ย่าจังหวัดสุโขทัยประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บัดนี้ครับ
พระแม่ย่านางเสือง ผู้เรื่องเลือง คู่บารมีพ่อขุนศรี อินทราทิตย์นั่นหรือ วีรกษัตริย์ของชาติไทย พระผู้สร้างแผ่นดินทอง แผ่นดินไทย บารมีพระแม่ย่า ผู้ยิ่งใหญ่ คู่สุโขทัย ธา นี
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยให้กับ500 นางรำที่งดงามที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ
บารมี องค์พระแม่ย่า ผู้คน ศรัทธาเทิดบารมี ทั่วโลกบูชา ซึ่งคุณค่าความดี บุญบารมี เป็นสี คู่สุโข ทัย บารมี องค์พระแม่ย่า สถิตทั่วฟ้า ชื่อพระแม่ย่าก้องไกล ปกเกล้าเกสี มากบารมีทั่วไทย ผ่านยุคสมัยลูกหลานไทยเทิดบารมี มนต์มานขอพรจากพระแม่ย่า การงานการเงินเจริญมั่งมี เลื่อนยศเลื่อนขั้น ทุกท่านให้เป็นเศรษฐี แม้ใครมาเยือนที่นี้ต้องโชคดีและมีโชคชัย บาร องค์พระแม่ย่า คู่ฟ้า ปกเกล้าเกศาลูกไทย ร้อยพันหมื่นปี บารมีคู่ฟ้าเกรียงไกร ลูกหลานทั่วฟ้าเมืองไทยร่วมร้อยดวงใจ ถวายพระแม่ย่า บนบานขอพรจากพระแม่ย่า การงานการเงินเจริญมั่งมี เลื่อนยศเลื่อนขั้น ทุกท่านให้เป็นเศรษฐี แม้ใครมาเยือนถิ่นนี้ต้องโชคดีและมีโชคชัย บารมี องค์พระแม่ย่า คู่ฟ้า ปกเกล้าเกศาลูกไทย ร้อยพันหมื่นปี บารมีคู่ฟ้าเกรียงไกร ลูกหลานทั่วฟ้าเมืองไทยร่วมร้อยดวงใจ ถวายพระแม่ย่า
ครับนี่คือหนึ่งในความงดงามของ ลูกสาวขององค์พระแม่ย่า500 นางรำในการรำถวายพระแม่ย่าในวันนี้ครับ งดงามและก็สวยงามในส่วนของการบันทึกในเพลงนี้ครับ เราจะเข้าสู่ในส่วนของเพลงที่สองที่จะได้ร่ายรำ ในการสักการะพระแม่ย่าในวันนี้ครับ ลูกพ่อขุน หนึ่งในนั้นก็คือ500นางรำที่มารำในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ500นางรำครับวันนี้ครับ
ไกลจากกรุงเทพ400 กิโลสุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โตแม้โอ้โหมีแต่ของดีๆฉันเป็นลูกพ่อขุนรามชามสังคโลกนั้นก็พอมีพิพิธภัณฑ์ของเก่านานปีประเพณีงานลอยกระทง เอา เทียนเล่นไฟ พุตะไลใครเห็นก็งง เสียงดังมีพลังขึ้นโด
สวยงามเหลือเกินนะท่านี้
งคอแตกโป่งโป่งลงตกดิน
โอ้สเต็ป
ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย
สวยงามครับ
ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน สุโขทัยบรรยายไม่สิ้นแม่ไม้บ้านสวนทองม้วนบางกง
นางรำจ๋ายิ้มสวยมากครับช่วงนี้ ยิ้มสวยจริงๆครับ
ฉันเป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพ400 กิโล สุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โต แม้โอ้โหมีแต่ของดีๆ ฉันเป็นลูกพ่อขุนราม ชามสังคโลกนั้นก็พอมี พิพิธภัณฑ์ของเก่านานปี ประเพณีงานลอยกระทง เป่าเทียนเล่นไฟ พุตะไลใครเห็นก็งง เสียงดังมีพลังขึ้นโดงคอแตกโป่งโป่งลงตกดิน ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย ได้เรียนรู้ที่อยู่ที่กิน สุโขทัยบรรยายไม่สิ้น ไม่ไม้บ้านสวนทองม้วนบางกง
ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดในส่วนของกรมการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสุโขทัยอสมทจังหวัดสุโขทัยสสวทจังหวัดสุโขทัยครับขอเสียงปรบมือในส่วนของเพลงที่สองงดงามเหลือเกินครับท่านผู้ชม
ไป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 เที่ยวดูสาวสุโขทัยกันแล้ว
สาวสวยสุโขทัยจะมาแล้วขอเสียงสาวสวยสุโขทัยขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบเป็นเพลงสุดท้ายในวันนี้ครับ
สาวลาวต้นจันทร์สวยลาวันสุพรรณนาสาวที่สวยโสภาต้องสาวบ้านนาบ้านรวย วังว่าวังโกงชมยงมีแต่สาวสวยโปรดเมตตาพี่ด้วยคนสวยสุโขทัยสาวงามของแก่สวยหน้าแลกว่าสาวกรุงปากคลองช้างของทรงสาวกรุงสู้เธอไม่ได้ เรื่องลือมานานบ้านซานก็งามบาดใจ วังลึกวังไปไม่นาขุนไกลคนงามสำรวยนกเมืองเก่าของเราก็สวยไม่น้อยบ้านด่านล้านไทยยดย้อยไม่แพ้บ้านรวย ตะโนดทุ่งหลวงสามห่วงมีแต่สาวสวยโปรดรับรักพี่ด้วยคนสวยซึ้งใจ มีคนถูกใจจึงเปิดใจให้คิดรวนสาวตาลเตี้ยหน้านวลบ้านสวนก็ดงไม่มา
ลูกสาวแม่ย่าสวยเหลือเกินฮะบริเวณทางด้านบนเนี่ยโอ้โหดูแล้วประทับใจ
ชมยง บ้านคงนกตะแบงบ้าน กล่าวหน้ จะมาเยี่ยมใหม่สุโขทัย
โดยเฉพาะแถวหน้าสุดเลยครับคณะผู้บริหารครับโอ้โหงดงามเหลือเกินฮะ
มากมายคนงาม
เชิบเชิบเชิบ งดงามครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่น้องชาวสุโขทัยขออนุญาตได้นำเรียนให้กับพี่น้องชาวประเทศไทยทุกจังหวัดด้วยกันการถ่ายทอดสดออกในส่วนของสำนักงานจังหวัดสุโขทัยเพจของจังหวัดสุโขทัยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับพี่น้อง
เก่า ของเราก็สวยไม่น้อย
ชาวสุโขทัยด้วยครับ
บ้านด่านลานหอยหยดย้อยไม่แพ้บ้านกล้วย ถนนทุ่งหลวงสามห่วงมีแต่สาวสวยโปรดรับรักพี่ด้วยคนสวยซึ้งใจ มีคนถูกใจจึงเปิดใจไม่คิดรวนสาวตาลเตี้ยหน้านวลบ้านสวนก็ดงไม่มา บ้านหุ่มโฉมยงบ้านกงน้องตะแบกบ้านไกลคราวหน้าจะมาเยี่ยมใหม่สุโขทัย มากมายคน
สมกับเป็นสาวสวยสุโขทัยจริงๆเลยครับในชุดนี้
งา ม
ยิ้มสวยเหลือเกินฮะในช่วงนี้ฮะไร่รำงดงามเหลือเกิน นี่คือความภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยไปร่วมกันนะครับต้องขอบคุณน้ำใจทุกท่านที่มาร่วมในการรำถวายและก็เปิดงานสักการะพระแม่ย่าในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับขอบพระคุณนางรำทุกคนทุกท่านเลยนะครับ โอ้โหงดงามจริงๆครับพี่ยุทธ
ครับผม